แจกสูตรทำขายซอสส้มหน้านิ่มทำง่ายอร่อยเข้มข้นจ้า เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งกวนไส้ก็ได้ 75 กรัม น้ำตาลทราย 300 กรัมนะคะ คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันก่อนนะคะ และเราจะใช้น้ำเปล่า 900 กรัมหรือ 9 ขีดนะคะ เทค่อยๆเทกันไปนะคะ คนจนหมดผงแป้งเราจะไม่เทพรวดพลาดนะคะ เดี๋ยวแป้งเขาจะเป็นก้อน พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บเราจะใส่น้ำเปล่าทั้งหมดลงไปเลยจ้ะ และทีนี้เราจะตามด้วยน้ำส้มนะคะ น้ำส้มขวดที่เขาเอาไป ทำน้ำปั่นนะตัวเองนะคะ วันนี้กุ้งใช้ตาติ่งฟงนะคะ ก็ใส่ไป 150 กรัมค่ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะเอาไปตั้งไฟค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนเลยนะคะ ทีนี้พอแป้งเขาเริ่มเป็นลิ่มๆเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเราจะเร่งมือคนเร็วๆเลยนะ เพื่อ แป้งของเราจะได้เนียนนะคะ ไส้ของเราจะได้เนียนนะตัวเอง กวนจนกระทั่งเขาสุกใสและเดือดเลยนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราจะปิดเตาไว้เลย แล้วเราจะใส่เนยสดชนิดเค็มนะคะ 60 กรัมนะคะ 60 กรัม แล้วเพื่อ ให้เพิ่มความหอมนะคะ และก็ความเงาสวย ตอนนี้ซอสของเรายังร้อน เนยก็สามารถที่จะละลายได้ ทีนี้แค่นี้ค่ะ ปิดเตาพักไว้ให้อุ่นๆเลยนะคะ พออุ่นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาหยอดหน้าขนมกันเลยค่ะ เป็นซอส แล้วเราก็จะท็อปปิ้งด้วยนะคะ ส้มนะคะ ส้มในน้ำเชื่อมอะค่ะ ส้มกระป๋องอะตัวเองนะคะ หรือใครจะใช้ส้มจริงๆก็ได้ อันนี้กุ้งก็อาศัยความสะดวกนะคะ ใช้ส้มในกระป๋องส้มในน้ำเชื่อมอะค่ะ เอาไปเทให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาแต่งหน้านะคะ รสชาติของเขาคืออร่อยเข้มข้นหอมนะคะ ทำง่ายลองทำกันดูนะคะ กุ้งขายถ้วยละ 15 บาทนะคะ ส่วนเนื้อเค้กไปดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ตัวเนื้อเค้กเป็นเนื้อเค้กสปันทำยังไงนะจ๊ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูเด้อค่ะ